ในขณะที่ทางฝั่งไทยเราจะเปิดโอกาสให้เขายิงเปล่าๆอย่างนี้อย่างเดียวก็ไม่ได้หรอกคุณผู้ชมเราก็ต้องโต้ ตอบกลับไปตามสมควรเช่นเดียวกันแต่การโต้กลับของพี่ๆประเทศไทยบางมุมก็ดูน่ารักดีนะคะเพราะว่าก่อนที่จะโต้กลับไปมารยาทงามรักษามารยาทต้องขออนุญาตกันก่อนค่ะ
ขออนุญาตจัดครับ เป็นไงพร้อมยก
แผ่น ไออิฐหลุดแล้ว อิฐหลุดแล้วหลุดหมดเลยด้านหน้า รูไหมเป็นรูชัดไหมเป็นรูชัดไหม ชัดชัดชัดเลยครับชัดมากกว่าเดิมครับ รูใหญ่ไหมรูใหญ่ไหม หน่อยนึง
รูใหญ่ไหมรูใหญ่ไหมรูเยิบไหม love you มากเลยขอบคุณพี่ๆทหารแนวหน้ามากเลยนะคะก่อนที่เขาจะยิงคุณได้ยินคำขออนุญาตปะ ขออนุญาตยิงครับ แล้วหลังจากนั้นเสียงมาเลย
พูดเพราะเชียร์ เออ
พูดเพราะแล้วก็สื่อสารกันเข้าใจตรงกันเลยล่ะคุณผู้ชมนี่คือการโจมตีบนเนิน350ค่ะพี่ๆทหารไทยรุกคืบเอาคืนกลับมาได้แล้วจำได้ไหมว่าธงชาติที่เอาไปปักมันมีรูขาดมันมีรอยรุ่ยมันมีรอยไหม้นั่นคือธงชาติที่จ่าเริงพกติดตัวเอาไว้อะค่ะคุณผู้ชมจุดนี้แหละจุดเดียวกันแล้วการยิงถล่มฐานของทหารเขมรเนี่ยพี่เขาวอถามกันเป็นไงโดนไหมโดนเป็นรูครับรูใหญ่ไหมรูใหญ่ครับคือตอนแรกพี่เขาบอกว่าหลังจากที่ลงนามหยุดยิงเนี่ยเอาคลิปนี้มาลงให้ถ้าจะบอกว่าแม่นก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่เชื่อก็เลยเอาคลิปมาลงไว้ให้เห็นชัดๆเลยว่านี่แหละคือความแม่นของทหารไทยค่ะ
ครับ ครับ ระหว่างการปะทะกันเราก็จะได้เห็นนะครับว่าฝั่งทหารเขมรเนี่ยมีทั้งใส่ผ้ายันอมตะกรุดจะเคี่ยวหมูเคี่ยวหมาที่ไหนเข้าใจนะว่าบางครั้งเนี่ยมันต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแต่ว่าอยากจะให้ดูฝั่งของพี่ทหารไทยเหมือนกันนะครับว่าเราก็มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาจะทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินเนี่ยไม่ได้ไปขอพรกับผีกับสัมภเวสีที่ไหนสิ่งที่ทหารไทยทำคือทำเพื่อปกป้องแผ่นดินก็ขอพรจากแผ่นดินนี่แหละครับ นี่ครับคุณผู้ชมง่ายๆเลยโกยเอาธุลีดินเนี่ยขึ้นมาแล้วก็โปรยบนศีรษะนี่คือการขอพรจากองค์พระแม่ธรณีก่อนจะออกไปรบแล้วก็สามารถสถาปนาช่องระยีได้สำเร็จนะครับจนสามารถปักธงชาติไทยปลิวไสวบนสมรภูมิช่องระยีหรือว่าเนิน284ในพื้นที่อำเภอกาบเชิงของจังหวัดสุรินทร์นี่คือภารกิจของทหารพรานที่26และกองกำลังทหารจากหน่วยสนับสนุนมีทหารปืนใหญ่ทหารม้าหน่วยรบพิเศษทหารราบร่วมกันเข้าปฏิบัติหน้าที่สู้รบแล้วก็สถาปนาช่องระยีจนสามารถควบคุมพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จนะครับก่อนที่จะออกรบเนี่ยทหารกล้าก็หยิบดินซึ่งเป็นตัวแทนของพระแม่ธรณีโปรยใส่ศีรษะนี่แหละเป็นการขอพร กำลังจะออกไปทำหน้าที่ปกป้องผืนแผ่นดินขอขมาผืนแผ่นดินบอกกล่าวพระแม่ธรณีขอท่านช่วยปกป้องรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงไม่ต้องไปอมตะกรุดอมเขี้ยวสัตว์ที่ไหนไม่ต้องเอาผ้ายันที่ หมออะไรก็ไม่รู้เขียนยึกยึกยักยักเอามาให้ใส่ นี่แค่กราบแผ่นดินเอาผงจากแผ่นดินเนี่ยโปรยศีรษะแล้วมีจิตวิญญาณของความเป็นทหารกล้าก็สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างลุล่วงแล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็สำเร็จด้วยดีครับ
ใช่ครับทหารไทยเนี่ยมีหลายหลายหน่วยนะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นราบไม่ว่าจะเป็นม้ารถถังปืนใหญ่แต่ทหารไทยจริงๆนะที่ปฏิบัติภารกิจในสมรภูมิเลยนะไม่ได้มีแค่นี้ครับมีอีกหน่วยหนึ่งที่เรียกว่าทหารแพทย์หรือเสนารักษ์ทหารเสนารักษ์เนี่ยไม่ได้รบกับเขมรแต่รบกับมัจจุราชรบกับเวลาห่วงที่เพื่อนโดนยิงโดนเจ็บมาทหารแพทย์ท่านเนี้ยหน่วยเนี้ยจะต้องสู้กับมัจจุราชในการเอาเพื่อนให้ปลอดภัยให้ได้ครับ ทหารที่เป็นแนวหน้านอกจากราบม้าปืนใหญ่ลุยไปก็จะโดนยิงมีตายมีบาดเจ็บนะครับทหารที่เป็นทหารแพทย์หรือเสนารักษ์ก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลให้เพื่อนเนี่ยให้รอดจากมัจจุราชเร่งปฐมพยาบาลสู้ไม่ได้สู้เขมรเพราะบางทีเนี่ยอยู่กลางสนามรบเลยนะก็ต้องไปปฐมพยาบาลตรงนั้นยิงไปยิงมาเนี่ย
อืม อืม
กระสุนปลิวผ่านหัวแต่ทหารแพทย์ก็ต้องดำเนินการช่วยเหลือเพื่อนๆให้ได้นี่คือภารกิจอีกหน่วยหนึ่งของทหารไทยที่อยู่ในแนวหน้าฮะ
ครับ อืม ครับอ่ะเดี๋ยวพาไปต่อกันในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับอันนี้เป็นนาทีระทึกนะครับคุณผู้ชมหยุดยิงไปแล้วก็จริงแต่การลาดตระเวนเนี่ยเกิดขึ้นแล้วนาทีนี้เป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรมาเจอกันเสร็จปุ๊บนี่แทนที่จะจากกันดีๆปรากฏทหารเขมรตะโกนยั่วยุฝั่งไทยครับ
ผมอยู่ตรงนี้ได้ แต่ต้องเข้ามาเองนะ รู้จักไหม
คุณถอยไป
ถอยได้
ถอย
ถอยออกไป
ถอยได้ถอยไปได้
ถอย
ไม่ไปยังถอยได้
เออถอยออกไป
อย่าเข้ามา ถอย
แต่อย่าเข้ามาโดยเรีย
ไม่รู้ ถอย
ถอยออกไป
ถอย
มีก็ถอยได้ เวียใจเรายืนใจ แต่ยืน อ่อนเวียน้องตรังนั้นตรังนั้น
ถอยออกไปถอยออกไป
ไปได้ไปได้มันไปยังไปได้มันไปยัง
ถอยได้ก็ถอยดิ
ตรงนี้ได้ แต่ข้าวมาเองไม่ได้นะข้าวมาเองไม่ได้ อย่านะอย่าข้าวมาเองได้นะ
ก็รู้
รู้เลยว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนอ่ะ
เราก็ไม่ได้เข้าไปนี่นารั้วลวดหนามเห็นชัดเจนทหารไทยก็ยืนรักษาระยะอยู่ตรงนี้แต่ฝั่งนู้นพยายามตะโกนยั่วยุว่าเข้าไม่ได้นะเข้าไม่ได้อย่าเข้ามาใครเขาเข้าไปอ่ะ
เออ
รั้วอยู่ตรงนี้ไง
ไม่เห็นจะมีใครเข้าไปเลยคือถ้าต่างคนต่างทำหน้าที่ลาดตระเวนเจอกันอ้าวแล้วก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปแต่นี่คือเหมือนเห็นทหารไทยแล้วมันอดไม่ได้อ่ะ
จบ มันก็กวงเต็ง
ขอพูดหน่อยอ่ะ
มันก็กวงประสาทกลับมานะครับคุณผู้ชมตะโกนยั่วยุบอกอย่านะอย่าเข้าไปทหารไทยเขาก็ยืนนิ่งๆอยู่ตรงนี้เขาไม่ได้เข้าไปเลย
เข้ามือปัดไล่เลย
เป็นฝั่งนู้นด้วยซ้ำที่มันพยายามเข้ามาประชิดลวดหนามซึ่งการเข้ามาแบบนี้อันนี้คือยั่วยุชัดเจนนะครับแต่ว่าทหารไทยก็ตั้งสติแล้วพยายามตะโกนกลับไปว่าออกไปออกไปไอ้ฝั่งนู้นก็บอกว่าอย่าเข้ามาเข้ามาไม่ได้ ไม่มีใครเข้าไปเลย
อืม
ก็ยั่วยุกันไปแบบนี้นะครับคลิปนี้ทหารแนวหน้าแชร์ไว้ใน Facebook ส่วนตัวบอกว่าเป็นภารกิจของทหารกล้ารอ 3003 กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 ค่ายพระยอดเมืองขวาประจำการอยู่ที่ช่องเสม็ดจังหวัดสุรินทร์แล้วเจอแบบนี้ วันหนึ่งหลายรอบด้วยนะ
ใช่
เจอมันยั่วยุแบบนี้ทั้งที่จริงๆสถานการณ์มันไม่ควรจะมีประเด็นเกิดขึ้นเลยครับ
ถอยออกไปถอยออกไป
ครับ
เห็นใจพี่ๆนะส่งกำลังใจเช่นเคยค่ะ